ส่วนความคืบหน้าการควบคุมตัวนายวีระสมความคิดกับพวกอีกเจ็ดคนที่เดินรณรงค์เรื่องการปฏิรูปประเทศพลังงานไทยเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาระบุนะครับว่ายังไม่จำเป็นต้องปรับแผนดูแลการชุมนุมประท้วงเพิ่มมากขึ้นครับ ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบอกว่าแม้ระยะนี้จะมีข่าวการรวมตัวกันของกลุ่มคนในหลายส่วนเพื่อเดินขบวนประท้วงในประเด็นต่างๆเช่นนโยบายพลังงานหรือปัญหายางยางพาราแต่ในฐานะที่ดูแลเรื่องความมั่นคงเห็นว่ายังไม่จำเป็นต้องปรับแผนหรือเพิ่มมาตรการในการดูแลและจัดการกับกลุ่มมวลชนเหล่านี้เพราะมีกฎหมายพิเศษดูแลอยู่แล้วคือกฎอัยการศึกซึ่งยังบังคับใช้อยู่โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร โดยนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ได้กำชับว่าให้ตำรวจพยายามเจรจาสร้างความเข้าใจกับกลุ่มมวลชนทุกกลุ่มทุกสีที่ออกมาเคลื่อนไหวว่าเวลานี้ไม่สามารถกระทำได้หากเชื่อฟังก็ไม่ต้องจับกุมแต่หากไม่เชื่อฟังก็ต้องจับกุมตัวตามกฎหมายอัยการศึก ส่วนการควบคุมตัวนายวีระสมความคิดแกนนำกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติที่ออกมาเดินประท้วงกับกลุ่มปฏิรูปพลังงานเมื่อวานนี้นั้นการควบคุมตัวอยู่ที่ดุลพินิจของทหารและตำรวจที่ดูแลสถานการณ์อยู่หากเตือนแล้วไม่เชื่อฟังก็ต้องควบคุมตัวไว้เจ็ดวันตามกฎอัยการศึก พันโทบุรินทร์ทองประภัยนายทหารพระธรรมนูญพลมสองรอคุมตัวนายวีระสมความคิดและนางสาวบุญยืนสิริธรรมพร้อมพวกอีกหกคนซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาฝ่าฝืนกฎอัยการศึกตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กรณีร่วมชุมนุมกับกลุ่มปฏิรูปพลังงานไทยบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาไปส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามแล้วโดยมีพล โดยมีพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการปราบปรามร่วมสอบปากคำ ด้านนายวีระยังคงให้การปฏิเสธโดยยืนยันว่าไม่ได้เดินทางเข้าร่วมชุมนุมเพียงแต่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและเห็นมีการชุมนุมกันอยู่จึงเดินมาดูก็ถูกจับกุมตัว ขณะที่นางสาวบุญยืนก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเช่นกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวทั้งหมดไว้ที่กองปราบปรามเจ็ดวันก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและนำส่งฝากขังต่อศาลทหารกรุงเทพใต้ต่อไป